สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอบอกพิกัดเดินทางมาไกลถึงจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอพุทไธสงครับ สถานที่แห่งนี้ก็คือบ้านไร่ปลายเดือนครับ เป็นพื้นที่เล็กๆที่ทำการเกษตร ก็ไม่เล็กมากนะครับ ประมาณสัก10 ไร่ แต่ในส่วนเล็กๆสำหรับการปลูกไม้ประดับที่ชื่นชอบ ก็ประมาณสักงานนิดๆเอง แต่สามารถสร้างคุณค่าได้มากเลยครับ เชื่อว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆท่านเลยที่รักและชื่นชอบต้นไม้ สามารถที่จะปลูกเลี้ยงต้นไม้ที่รักและชื่นชอบไปพร้อมๆกับการหาเลี้ยงชีพเลี้ยงดูตนเองได้ด้วย ไปพบกับสาระของมือเย็นบอกพิกัดจากอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เราก็มาพบกับเจ้าของสวนนะครับ สวนแห่งนี้ก็คือบ้านไร่ปลายเดือนนะครับ เรากำลังอยู่กับเจ้าของสวน สวนด้วยเป็นบ้านไร่ด้วยนะครับ <laughs> ก็คือคุณติ๊กนรีวรรณ
ใช่ค่ะเป็นที่มรดก
เนาะ เป็นที่มรดก
ค่ะ
น่าอิจฉามากนะครับ ได้มาไม่เยอะเนาะเท่าไหร่นะครับกี่ไร่
ตรงนี้10 ไร่ค่ะ
10 ไร่โดยประมาณนะครับ
ค่ะ
จริงๆแรกเริ่มเดิมทีก็ไม่ได้ทำเรื่องไม้ประดับก่อนเนาะ
ใช่ค่ะเริ่ม
เราทำอะไรก่อนนะ
ปูไปกล่าวว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่นานะคะพื้นที่นาเก่าของคุณยายระหว่างทำงานประจำก็เลยบอกว่าตรงนี้ติ๊กขอนะจะปลูกป่าให้อยากเก็บเห็ดในพื้นที่ของตัวเองเมื่อ5
ครับ
ปีที่แล้วก็เลยมาเริ่มต้นปลูกป่านะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มาปลูกป่า
ไม่ได้มาปลูก
ทำอาชีพอะไรอยู่นะครับ
เป็นพนักงานบริษัทโดยจะเน้นไปที่งานขายนะคะเป็นเซลล์ค่ะ
งานขายแต่ก็คุ้นเคยกับวงการเกษตรนี่แหละ
ใช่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 ค่ะ
เพราะว่าคุณติ๊กเป็นนักวิชาการด้านการเกษตรตรีโทก็ด้านการเกษตรหมดเลย
มาก่อน ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้เรียนรู้หลายๆเคล็ดลับหลายๆเทคนิคไปพร้อมๆกับที่คุณติ๊กจะแนะนำเรานะครับพยายามจะล้วงคุยแคะแกะเกาออกมาให้ได้มากที่สุดการที่มาเริ่มทำเนี่ยก็เป็นการวางแผนก่อนหรือว่าลงมือทำเลย
ชีวิตคนต่างจังหวัดก็คือบั้นปลายชีวิตต้องกลับมาอยู่บ้านเกิดอยู่แล้วนะคะก็เลยวางแผนว่าหลังเกษียณจะต้องกลับมาอยู่ที่นี่นะคะเพราะมันมีทั้งความคุ้นชินความปลอดภัยแล้วก็มี ญาติพี่น้องอยู่ตรงนี้แล้วก็มีเพื่อนฝูงนะคะทั้งหมดทั้งปวงแล้วก็มีแมวด้วย
แล้วก็มีแมวด้วย
<laughs> ค่ะ
<laughs> เอา
ก็เลยวางแผนในการปลูกป่าก่อนสักปี58นะคะแล้วที่ลาออกจากงานประจำก็ประมาณปี62ค่ะ มันแพงนะลูก
<laughs> ต้นนี้ห้ามทำล้มนะ
<laughs> ตรงนี้ทำ
ก็คือวางแผนก่อนแหละว่าตัวเองจะออกจากงานแต่เห็นว่าออกมาก่อนเร็วเร็วกว่ากำหนดเพราะอะไร
ใช่ใช่ค่ะ เร็วกว่ากำหนดเพราะว่าเขาเรียกว่ายึดความสุขในการทำงานในการใช้ชีวิตแล้วกันนะคะพอปีสุดท้ายมันหนักเกินไป
เราคิดว่า แล้วเราก็พื้นที่ของเราก็น่าจะพร้อมแล้ว
มัน ใช่ค่ะก็ไม่พร้อมก็เกือบพร้อมก็ใกล้เคียงว่าถ้าไม่ออกตอนนี้ก็ ก็คงจะหาตอนออกยากค่ะค่ะ
แล้วเริ่มต้นอะไรก่อน
เริ่มต้น แนวคิดจริงๆก็มาจากพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่9หนึ่งก็จะ
ทำป่าก่อนเลย
ทำป่าปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ปลูกทุกอย่างที่กินแล้วก็กินทุกอย่างที่ปลูกนะคะ
แต่ไม่ใช่ซิงโกเนียมต้นนี้ยังไม่มา
ตอนแรก อ๋อไม่ใช่ยังปลูกนิด
กินหน่อไม้ทุกวัน
<laughs> กินเผอิญอยู่คนเดียวกินไม่หมด <laughs> ก็ต้องหา
วิธีการขาย
วิธีการขาย
ครับ
ค่ะเผอิญเราไม่ชอบขายแบบ ขายเหมือนเพื่อนถ้าเราปลูกผักตามฤดูกาลหน้าหนาว
ครับ
หน้าหนาวชาวบ้านก็ปลูกเหมือนกันปลูก ผัก20 บาทได้ประมาณเข่งนึงเข่งนึงเข่งนึง
ไปเจอกันที่ตลาดราคาตกอีก
ใช่เหมือน ราคาตกอีกเราก็เลยปีแรกๆเราก็เลยหาวิธีปลูกตัวที่แปลกๆเช่นตัวเป็นพืชเมืองหนาวที่แถวนี้ไม่มีนะคะก็เช่นพวก Swiss chard พวก herb ของต่างประเทศก็คือ
เคล
kale มีอยู่แล้วเพราะเราปลูก1 กิโลเราได้150
ครับ
แต่ในขณะที่สมมุติชาวบ้านได้เงิน150เราต้องประมาณ3หลัว
ครับ ครับ
ซึ่งเราแรงก็ไม่ถึงเขาอยู่แล้วเราใช้พื้นที่นิดเดียวเราได้เงินเท่านี้ได้เงินเป็น200-300อะไรประมาณนี้
ออกแบบวิธีการปลูกให้เหมาะกับ
กับสิ่งที่เรามีความรู้เอาผักพื้นบ้านไปปลูกแข่งชาวบ้านเพราะหน้าหนาวยังไงผักทุกที่ใครปลูกก็สวยถ้าใครปลูกผักหน้าหนาวไม่สวยต้องพิจารณาตัวเองค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
<laughs> ก็เลยเริ่มต้นจากตรงนั้นเนาะ
เริ่มต้นจากตรงนั้นค่ะปีแรกๆที่ออกมาก็มีรายได้ดีพอสมควรแต่มันจะเป็นช่วงนึง มันจะเป็นช่วงที่
ตามฤดูกาล
ตามฤดูกาลใช่ค่ะ รายได้ไม่ตลอดปีนะคะค่ะเพราะ
ซึ่งเราก็ต้องวางแผนละ
ใช่ว่าจริงๆเราก็คิดตลอดว่าพื้นที่น้อยๆเพราะเรา10 ไร่เราไม่ได้ว่าทำทั้งหมดนะคะเพราะมันมีไม้หลักอยู่แล้วเช่นป่าเช่นไผ่นะคะแต่ที่เหลือเราก็ต้องบริหารพื้นที่รอบข้างบ้านนี่ค่ะ
ครับ อ่า ครับครับ
ที่มันเป็นตอนเดิมมาเรียกว่า seasonal
ครับ
เนาะปลูกพืชตามฤดูกาล
ครับ
เพื่อจะสร้างรายได้นะคะตอนนั้นคิดแบบนี้
อืม
ค่ะแล้วก็แต่ว่ารายได้จริงๆมันก็เป็นหนักอยู่ช่วงหน้าฝนหรือหน้า หนาวที่มันมีรายได้ส่วนหน้าร้อนนี่ก็จะรายได้จะน้อยก็จะเศร้าหน่อย
ครับ ก็จะเศร้าหน่อย
<laughs> ก็จะไม่
ประกอบกับพื้นที่ตรงนี้เป็นทางอีสานเราเรียกว่านาโคก
นาโคก
ซึ่งเป็นการทำนาหรือทำการเกษตรแบบรอคอยน้ำฝน
ใช่น้ำฝนอย่างเดียวค่ะนะค่ะ
มันก็เลยมีข้อจำกัดด้วย
ใช่ค่ะ
เราก็เลยมาพลิกใหม่เอาเข้าเรื่องเลยที่แฟนๆมือเย็นอยากจะรู้ก็คือว่าแล้วมาปลูกแมคโครโลมาปลูกกล้วยด่างมาปลูกซิงโคเนียม
ค่ะ อืม ค่ะ
มีกล้วยแดงอินโดด้วยเนี่ย
ค่ะ
เป็นมายังไงมันเริ่มต้นยังไงมาถึงมาทำเรื่องนี้ครับ
อ๋อ ตอนนั้นก็เริ่มสนใจเพราะว่ามีคนขายเริ่มขายออนไลน์ต้นไม้เยอะขึ้นจริงๆเราขายต้นไม้ออนไลน์อยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับ
แต่ product มันจะเป็นไม้ป่าไม้สำหรับโคกหนองนาสำหรับ สำหรับเกษตรกร
เป็นคนละตลาด
เป็นคนละตลาดใช่ค่ะ
เป็นตลาดเกษตรกร
ใช่ค่ะ
ครับแต่ทีนี้เริ่มเข้ามาสู่ตลาดคนที่ชื่นชอบไม้ประดับ
เพราะ จริงๆอ่ะเราเป็นคนเป็นพื้นฐานมาจากดอกไม้อยู่แล้วเพราะเคยทำงานเรื่องธุรกิจดอกไม้
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็มาสนใจตอนนั้นมันมีเรื่องออนไลน์เรื่องไม้ด่างเข้ามาเริ่มเข้ามาแล้ว
ครับ เริ่มต้นจากความชอบก่อน
เริ่มต้นจากความชอบก่อน
ความชอบก็คือจริงๆแล้วคุณติ๊กไม่ได้ปลูกแต่ป่านะครับคุณติ๊กปลูก
ค่ะ
อย่างอื่นด้วยนั่นก็คือเฟิร์น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลงทุนทำโรงเรือนเลี้ยงเฟิร์นเนี่ยไปพร้อมๆกับป่านี่แหละ
ใช่ จริงๆก่อนที่จะสร้างบ้านทำโรงเฟิร์นก่อนด้วยซ้ำค่ะ
ครับ นั่น รักเฟิร์นมากกว่าบ้านนี่นะครับ <laughs>
<laughs> นอนในโรงเฟิร์นก่อนแล้วค่อยทำบ้านเสร็จใช่ค่ะ
แต่เห็นว่าเฟิร์นก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จ
สำหรับอีสานนะคะ
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะหน้าร้อนมันร้อนมากเราพยายามฉีดน้ำอัดน้ำยังไงก็ไม่สวย
อืม ครับ ครับ
รอดอยู่แต่ไม่สวยนะคะค่ะ
เมื่อก่อน เนื่องจากว่ามันเป็นพื้นที่นาเดิมเนาะ
ค่ะ
ป่าไม้ที่คุณติ๊กเพิ่งเริ่มปลูกในขณะนั้นมันก็ยังไม่ได้ขึ้นคลุมในขณะนี้แต่ถ้าเลี้ยงตอนนี้เฟิร์นไปได้แน่นอนเพราะว่า
อือฮึ ใช่ใช่ น่าจะได้เพราะตอนนั้นมันไม่
น้ำได้
ค่ะ
ป่าก็มาแล้วนะครับก็ความชื้นสัมผัสในพื้นที่ก็น่าจะโอเคเลย
ค่ะ เพิ่มขึ้นใช่ค่ะค่ะ
ครับ วันนี้หลายๆท่านอาจจะได้ยินเสียงนกเสียงกาบ้างนะครับเพราะว่า
<chuckles> ธรรมชาติ
ธรรมชาติมากๆเลยครับผมเนี่ยมีเสียงกาเขาอยากเข้ากล้องด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ต้นแรกที่ตัดสินใจสั่งมาปลูกเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย
ต้นแรกเป็นต้นไม้ฟรีแต่ว่าไม้ฟรีที่เราทำได้เนี่ย
ครับ มาจาก barter trade ก็คือของแลกของ
ใช่ค่ะใช่
แล้วเราเอาอะไรไปแลกเขาเขาถึงอยากได้ของเรา
ตอนนั้นน่าจะเป็นพลูนะคะพลูกินหมากด่างค่ะ
ก็มีเงินไหลมาด่าง
ค่ะ
แล้วก็ตัดขาย
ตัดข้อขายใช่ค่ะอันนั้นเป็นข้อแรกแล้วก็
ครับ ครับ
จากเริ่มจากข้อเดียว
ครับ
พอเขาแทงยอดขึ้นมาแล้วก็ตัดขายอันนั้นจะให้เงินไวนะคะแล้วค่ะราคามันก็ขึ้นเรื่อยๆ
ครับ อืม ครับ
จากตอนแรกที่เราจับนี่190เราก็ว่าแพงแล้วเนาะข้อเดียวนะคะตอนนี้กลายเป็น 590แล้วค่ะ
แล้วเราพาตัวเองจากตลาดกล้าไม้ มาสู่ตลาดของคนไม้ประดับได้ยังไงครับจากเดิมเราก็ขายกล้าไม้เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ตอนนี้เรามีเงินไหลมาด่างขาวแล้ว
ค่ะ
เราขายยังไง
ตอน
บอกแฟนๆมือเย็นหน่อยว่าวิธีการเริ่มต้น
อ๋อวิธีการเปลี่ยนใช่ไหมคะจริงๆเราคุ้นกับตลาดออนไลน์อยู่แล้วเดิมเนี่ยค่ะที่ขายผ่านต้องโม้นิดนึงว่าตอนที่เราปลูกป่าเรา
ครับเริ่มต้น ครับ โม้เลยครับเต็มที่เลยครับผมเราอยากรู้ครับ
<laughs> ตอนที่เราปลูกป่าเราก็เป็นเซเลบอยู่ตอนนั้นมันจะมีเขาเรียกว่าวิถีคนทำงานลาออกมาอยู่บ้านเนี่ยจะค่อนข้างจะฮิตหน่อยเราก็เป็น
ช่วงนั้น
เรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจของคนกลุ่มนึง
ครับ
ที่ทำงานประจำแล้วก็บั้นปลายชีวิตจะมาอยู่บ้านเขาก็เตรียมพื้นที่ตามเราเลยประมาณนี้ค่ะเราก็เลยมี
อืม
แฟนคลับอยู่กลุ่มนึงเราก็เลยพอขายของได้คุ้นกับงานออนไลน์นะคะแต่พอปรับมาเป็น
อืม
ไม้ดอกเนี่ยลูกค้ากลุ่มที่เป็นเกษตรกร มีนิดเดียวที่ตามเรามานะคะเราก็จะมาสร้างลูกค้าใหม่วิธีการเข้าไปในตลาดของเราคือไปสิงในกลุ่มต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ
ครับไปขออยู่ด้วย
ถ้าเรา ไปขออยู่ด้วยไปศึกษาถ้าเราจะขายตัวนี้เราก็เข้าไปในกลุ่มนี้
อ่า
ซึ่งมีมากมายนะคะมีทุกอาชีพ
ครับ ครับ
บอกได้เลยว่ามีทุกอาชีพนะคะถ้าเราจะขายบอน
อ่า ครับ
โคโลคาเซียอะโลคาเซียมันก็มีกลุ่มใหญ่ให้สิงนะคะถ้าเราจะขายเงินไหลมาก็มีกลุ่มรัก
ครับ
ซินโกเนียมมันก็มีทุกอย่างในนั้นจะมี
อ่า ครับ
ข้อมูลตลาดข้อมูล
ครับ
ผลิตภัณฑ์ว่าเขาขายตัวไหนมาแรงนะคะ
อ่า รวมไปถึงเขาบอกเราตรงๆเลยว่าเขาอยากได้อันเนี้ยใครมีเปิดมาหน่อย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะมีตลาด
นะครับ
มีความรู้ มีเทรนด์ทุกอย่างอยู่ในนั้นรวมทั้งมีโจรโจรโจรด้วยนะคะก็ต้องอันนี้คือ ทุกคนต้องเจอคนที่ช้อปปิ้งต้องเจอนะคะ
ครับ เรียนรู้ด้วยว่าราคาเขาขายกันยังไง
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็วิธีการดูแลยังไงเพราะไม่มีใครรู้ไปทุกเรื่อง
ใช่ค่ะเราก็เริ่มจากศูนย์เหมือนกัน
เราก็เรียนรู้ ปัญหาก็คือว่าของคุณติ๊กก็คือว่า เชี่ยวชาญเรื่องแอนทูเรียมหรือหน้าวัวมากแต่ตลาดไม่เล่นกัน
ใช่ค่ะในช่วงนี้นะคะเมื่อเกือบ20
ครับ
ปีที่แล้วก็เคยจับตลาดแอนทูเรียมกับบริษัทที่เราทำงานด้วย
อืม ครับ ครับ ครับ
ความที่แอนทูเรียมมันก็มีเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องนู่นเรื่องนี่เนาะมันก็พันหลากหลายเหมือนกัน
ครับ ครับ
ค่ะเรียกว่า บ้านเรา แอนทูเรียมมันจะดังอยู่ช่วงหนึ่งกับพอๆกับกล้วยไม้เนาะมันก็
ครับ ครับแล้วมันก็ซาลง
ซาลงใช่ค่ะ
นะครับเป็นวงจรเป็นวัฏจักรนี่แหละนะครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
เป็นวงจร ทุกชนิด ค่ะทุกชนิดค่ะ
Okay.
ครับเราก็เลยมาเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติม
ไม้ในกระแส
ครับเก็บอะไรมาบ้างหลังจากนั้นเริ่มทยอยเก็บมา
ทยอยเก็บที่เราชอบจริงๆคือไม้เขียวขาวเขียวขาวด่างนะคะแล้วก็ไม้เขียวที่เป็นเขียว
ครับ อืม ไม้แพงแหละ
ไม้แพง
<laughs> แต่เริ่มจากเบาๆก่อนเนาะ
เบาๆก่อนใช่ค่ะเริ่มจากหลักร้อยก่อนพอหลักร้อยพอตาเราไปเจอหลักพันหลักหมื่นแต่ว่าไม่ใช่ว่าซื้อหมื่นกล้าซื้อเลยนะใช่ค่ะ
ครับ อ่า ครับ เลยนะไม่ ครับ
ก็หาจนกว่ามันจะได้หลักพัน
ครับ
หาจนกว่ามันจะได้หลักร้อย
โอ้นี่เป็นข้อคิดที่ดีนะก็คือจริงอยู่แหละว่าเขาเปิดราคาหลักหมื่นมีเนาะแต่เราด้วยความเข้าใจทุนของเราเนาะ
หลักหมื่นใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็ไปตามหาหลักพันมาปลูก
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งที่คุณติ๊กเล่าให้ฟังว่าก็คือ ไม่ได้เริ่มที่หลักหมื่นเลยเนาะ
ใช่ไม่ค่ะ
เราเริ่มจากหลักพันก่อน
หลักร้อย
หลักร้อยด้วย
หลักร้อยด้วยใช่ค่ะ
หลักร้อยด้วย
หลักร้อยแต่ว่าเราเห็นปลายทางแล้วว่าเขาขายหลักหมื่น
ครับ อืม
ซึ่งเราไปเห็นด้วยตาตัวเองว่า พันนี้ อันนี้เขาขายหลักหมื่นจริงๆนะ
ครับครับ
แต่ผ่านการเลี้ยงเนาะผ่านระยะเวลาแต่เราเห็นยอดแล้ว
อืม ครับ
ในส่วนขยายพันธุ์อ่ะมันหลักร้อยเราก็เลยไปซื้อหลักร้อยมาเพื่อจะรอเวลาอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ อ่า โอเค ครับ คุณติ๊กขู่ผมได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนผมนะครับก็ <laughs> ไม่ต้องตกใจนะครับ
<laughs> อ๋อนี่เสียงดังเลย
ไม่ต้องตกใจนะครับ <laughs> ก็เริ่มต้นจาก
<laughs> นี่เสียง
หลักร้อยมาแล้วก็
ค่ะ
เก็บหอมรอมริบด้วยเนาะแล้วก็
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็แลก
พอมีกำลังแล้วก็ขยับเอาไปแลกบ้างเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรื่อง
ครับ
เล่าเรื่องงานแลกให้ฟังนะคะงานการแลกไม้เนี่ย
ครับ อืม
คนที่ไม่มีต้นทุนฉันจะเอาเงินจากไหนไปซื้อ
ครับ
ไม้พื้นๆที่บ้านเราอาจจะไปเป็นนางฟ้าบ้านอื่นก็ได้อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ
ว้าว
เพราะเตี้ยเริ่มจาก
อืม
ขายไม้ไปขายไม้มาแล้วมันเงียบแล้วก็มาเดินดูในสวนว่าเราจะขายอะไรดีเราจะทำอะไรดี
ผลปรากฏเจอมะละกอด่าง
อ๋อไม่ค่ะเจอ Black Magic ซึ่งเราซื้อมาบอกเริ่มต้นนะคะว่า
อ๋อ ครับ
ซื้อมาด้วยเงินแค่250 บาทแล้วก็เอาไปแลกกับไม้ต่างๆนานาก็จะได้ไม้แปลกๆไม้ที่โหเราคิดว่าเขาก็เอามาแลกกับ Black Magic ซึ่งในใจเราคิดว่าไม้บ้านๆ
แต่สำหรับเขาคือนางฟ้า
คือนางฟ้าคือเทพของเขาเราก็โหวันนั้นรู้สึกแพ็คได้ประมาณเกือบ20
อืม อ่า
กล่อง
อืม
ไปแลกสนุกดี <laughs> แล้วก็เรามาคิดมูลค่าว่า
Okay.
ครับ
อ๋อเราก็ได้ตัวนู้นตัวนี้แปลกๆมาโดยเราไม่ต้องเสียเงินเสียแค่ค่าส่งค่ะ
อ่า เอามาเป็นพ่อแม่พันธุ์ของเราต่อครับเราก็เริ่มไป
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ผมเห็นคุณติ๊กเรียกถนนเส้นนี้ที่เรากำลังนั่งตากแดดกันอยู่เนี่ยนะครับ <laughs> ว่าเป็นถนน
บอนสตรีท
เป็นบอนสตรีทเนาะบอนในที่นี้ก็คือบอนต้นบอนนะครับ
<laughs> บอนโคโลคาเซีย
ใช่ตรงนี้มีอะไรบ้างคุณติ๊กที่ลอง
ค่ะ
ลองนึกถึงแฟนๆมือเย็นเดี๋ยวผม
อ๋อที่
insert ภาพไปด้วยพร้อมๆกัน
โอเคก็จริงๆตัวแรกที่ทำเงินที่มันเปลี่ยนชีวิตว่าเรามาเน้นหนักบอนเพราะว่าคือ Black Coral นะคะ
ครับ
ค่ะเดิมเคยที่ทำไมหันมากลับมาทำพวกไม้ประดับเพราะมีน้องอีกคนหนึ่งที่มาให้ข้อคิดว่าพี่แก่แล้วพี่จะไปทำอะไรหนักหนานักหนาแก่แล้วก็นั่งแคะบอนขายอยู่บ้าน
ครับ อ่า ครับ <laughs> นั่นมันเกิดขึ้นจริงๆนะ
<laughs> ไอ้มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วทีนี้
มันเกิดขึ้นจริงๆ ครับ
ผ่านไปหลายเดือนตั้งเขาคุยตุลาเรามาเก็ตเมื่อประมาณพฤษภาเพราะว่าเราขายบอนหน่อแรกของ
อ่า ครับ
Black Coral ตอนนั้นเราขายตัดสด
ครับ ครับ
เดินไปเดินมาจะหาตังค์จริงๆจะหาตังค์ใช้
อืม
เดินไปเดินมาไป
เริ่มหมดแล้วเริ่มเงินซื้อกับข้าวเริ่มหมดแล้ว
<laughs> ก็เดินไปขุดหน่อสดขาย3หน่อ
ครับ อ่า
ของ Black Coral แล้วก็โพสต์ไปว่าหน่อละ 1,200 บาทขุดสด
ครับ อืม
โพสต์ไปไม่ถึง20นาที
หมด
หมดขายได้
เจ้าเดียวเอาหมดเลย
ไม่ค่ะ
ครับทยอย
มี เจ้าหนึ่งแยกไปก่อนนะแต่เจ้าที่สองมาบอกว่าพี่เอาหมดเลยโอเคอ๋อแสดงว่า
ครับ อืม
พอปกติเราขาย100 200เอ้ย 200 300 400 500 500ต่อเขาเรียกว่าต่อ
ครับ
transaction นี้เราว่าเยอะแล้ว
ครับ
พอวันนั้นเจอขายไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเราได้ 3,600 เราดีใจมาก
โอ้กำลังใจมา
กำลังใจมาคือแบบถูกทางแล้วก็เลยโทรไปขอบคุณน้องคนที่เขาให้ไอเดียว่าเฮ้ยมันใช่เลยว่ะมัน
ครับ ตั้งแต่นั้นมาก็เลิกเข้าป่าไผ่ ขุดบอนอย่างเดียว
<laughs> ขุดบอนอย่างเดียว
นะครับ
บอนโตไม่ทัน
โตไม่ทันแต่อยากจะบอกท่านผู้ชมมือเย็นครับว่า
<laughs> ใช่ค่ะ
Black Coral ที่อยู่ข้างๆโอ้สวยมากนะครับเพราะว่าไอ้ผิว
ค่ะ
glossy ของเขาเนาะ
ค่ะ
และพอโดนแดดเนี่ยมัน
มันประกาย
ช่างมีเสน่ห์เสียนี่กระไรนะครับ
ต้องให้โตเต็มฟอร์มเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะเพราะเอาเดี๋ยวขอพูดนิดนึงว่า
ครับ
ทุกวันนี้คนจะเห็นแต่ไซส์เล็กเพราะว่าขุดขายกันหมดนะคะออกมาหน่อไหนไหลไหนเขาก็จะขายกันหมดแต่จริงๆความสวยงามของไม้มันจะต้องโตเต็มฟอร์มนะคะ
อืม ใช่ใช่ ใช่แล้วก็มีกอ
มีกอมี
ครับก็คือในหนึ่งกอก็จะมีหลายๆต้นแต่ว่าเราไม่มีโอกาสครับให้เขาได้งอกขึ้นมานะครับเพราะเราจะเอาไปขายก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ <laughs> ขายกันหมด <laughs> ค่ะ
คือไม่ได้ตั้งใจจะขายทั้งหมดนะครับเพราะว่าสวนของคุณติ๊กเนี่ย
ค่ะ
อยู่ในพิกัดที่คนในละแวกนี้หรือไกลๆกว่านี้
จ้ะ
ก็อยากมาหาเธอ
ค่ะ
แล้วก็มาออดอ้อนนะครับว่า
<laughs> ค่อยขาย
พี่ขายหนูหน่อยเพราะว่าหนูยังไม่มีนะครับ
<laughs> อะไรประมาณนั้นค่ะค่ะ
ตรงนี้เรามี โคโลคาเซีย Black Coral แล้วเนาะ
ค่ะ
ข้างตรงนั้นก็จะเป็นเลมอนไลม์
จะ เลมอนลามใช่ค่ะ
และมีอะไรอีกครับ
วิธีกลายค่ะตัวนี้เขาเรียกว่ากลายใช่ค่ะก้านมันจะเขาเรียกว่าด่างลงก้านนะคะเขาคือถ้าส่วนใหญ่ถ้าจะดูบอนหรือดูไม้ด่างเขาให้ดูลงที่ก้านมันจะชัดกว่านะคะ
กลายใช่ไหมครับ ครับเพราะยัง อ๋อ ครับ ครับ ตามภาพที่ท่านเห็นเลยครับที่ผม insert ไว้เนาะก็คือเราจะเห็นว่าบอนดำ
ค่ะ
Black Magic เนี่ยจากเดิมเขาจะเป็นก้านแดง
ค่ะ
แต่ว่าที่เราเห็นเขาเขียว
สลับแดง
ลงมาด้วย ศัพท์คุณติ๊กเราเรียกว่า ด่างลงก้าน
ด่างลงก้านค่ะ
นี่เป็นความรู้ของผมเหมือนกันนะ เราต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีใครรู้ทุกเรื่องเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ถัดไปที่เป็นนางเอกเลย
เรียกว่าเป็นตัวท็อปนะตัวท็อปบ้านไร่นะคะ
มาแรงแซงทุกโค้ง
ก็จะเป็นหน้ากากฟาโรห์นะคะค่ะซึ่งตอนนี้ก็ไม่พอขาย
ครับ
ออกมาหน่อไหนก็จะมี เราไม่ได้หยิ่งนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าคนมาจองอ่ะพี่หนูจะเอาหนูจะเอาแต่ว่าไม่รู้เราจะโดนเทหรือเปล่าค่ะ
ครับ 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 ครับ
แต่ว่าถ้าสมมุติมีใครมีมัดจำไว้ เราก็จะ on คิวให้เขา
ครับ
จับเขาเข้าคิว
ถ้ามันออกแล้วเราจะให้คุณเป็นคิวต้นๆ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็เรียง1 2คือถ้าไม่จ่ายเงินมัดจำอ่ะ
ครับ
ใครก็มาจองเป็น20-30 คิวถูกไหมคะ
ครับ เห็นว่ามีบอนที่ขายได้เรื่อยๆ
อ๋อเป็นคนงานเหมืองแร่เขาเรียกว่า
เหมืองถ่านหิน
coal miner นะคะ
ครับ
เรียกกันสนุกสนุกก็
ครับ
คนงานเหมืองแร่นะคะเขาจะออกสีพาสเทลหน่อยดำ
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ดำฉูดฉาดเขียวก็ไม่ได้เขียวชัดเจนคือมันสวยๆดูได้เรื่อยๆ
ครับ มีเสน่ห์
มีเสน่ห์ใช่ค่ะ
มีเสน่ห์ในตัว คือถ้าชอบสายนี้แหละ สายโคโลคาเซียมา
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าอย่างน้อย ต้องถูกใจอ่ะ
ต้องมี
ต้องถูกใจเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ข้อเด่นของเขา
ข้อเด่นของเขาไม่ใช่ความสวยนะครับ ข้อเด่นของเขาคือเขาทำเงินให้กับคุณติ๊กได้เรื่อยๆ
นอน ทุกอาทิตย์ใช่ค่ะค่ะค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟนี้คือเขาเอาอยู่แค่ถาดเดียว
ครับ เนาะ ครับ
<laughs> แค่เขาเรียกแค่บ่อเดียวแค่ต้นแม่ต้นเดียว
โอ้ผมชอบมากเลยวันนี้ถ้าค่าไฟมาแล้วยังไม่มีค่าไฟเดี๋ยวไปขุดโคไมเนอร์มาขาย
<laughs> เรียกน้องเรียกน้องจริงๆ
อ๋ออันนี้ก็ดีนะ ถัดไปอีกเป็นอะไรนะครับ ที่เรานอกจากโคไมเนอร์มี
ก็เป็น White Lava ค่ะ White Lava เดิมตอนที่เราเข้าวงการใหม่ๆเรียกว่าเข้าวงการแล้วกันนะคะเข้าวงการบอนใหม่ๆ
ครับ ครับ ไม่ใช่วงการประกวดนางงามนะ
<laughs> อันนั้นออกไปแล้ว
<laughs>
White Lava ตอนที่เราซื้อไม่ว่า White Lava Black Coral ต่างๆนานา
ครับ
ราคาต้นแม่ถูกมาก หลักพันกว่าบาทนะคะแต่ตอนนี้ไปถึงหมื่นแล้วถ้าเอาต้นใหญ่ๆนะคะแล้วก็พวกซันไลท์อะไรเงี้ยค่ะตอนที่เราซื้อไม่แพง
ว้าว อ่า ครับ
น้องนำเข้าแล้วก็มา น้องมาขายให้นะคะเนาะ
ครับ ถ้าชอบโคโลคาเซียด่างเหลือง
ค่ะ
ด่างขาวนี่
ใช่
ต้องมีแหละไว้ลาวา
บอนกระดาษทองซึ่งจริงๆมีอยู่ในบ้านเราอยู่แล้วนะคะแล้วก็
ครับ โอ้ทองอีหลี
ทองสวยแต่ถ้า
ครับ ครับ
มันจะออร่ามากนะคะแล้วก็มีเกาะเพชรเจ็ดสีตรงนี้นะคะ
ครับ ซึ่งทั้งสองต้นเป็นอะโลคาเซีย
อ๋อเป็นอะโลคาเซียค่ะ
ครับ นะ
แล้วก็มีตัวนู้นที่เป็น sapphire นะคะก็ค่อนข้างหายาก
เป็นโคโลคาเซียอยู่
เป็นโคโลคาเซียใช่ค่ะ
เป็น Black Sapphire
เป็น black sapphire ใช่ค่ะ
ครับ ก็เยอะมากเลยเนาะ
ค่ะเดี๋ยวไล่ดูทีละตัวแล้วกันนะคะ
ครับผมแล้วเราก็ไล่ไปเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับมือเย็นบอกพิกัดในตอนนี้มือเย็นต้องขออนุญาตแบ่งคลิปออกเป็น2ตอน โดยตอนแรกเราได้รับแรงบันดาลใจต่างๆจากคุณติ๊กในฐานะผู้ที่รักและชื่นชอบต้นไม้แล้วก็สร้างรายได้จากสิ่งที่เรารักนั้น สาระในตอนต่อไปก็เข้มข้นไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน หลายท่านที่เป็นมือใหม่หรือแม้กระทั่งจะเป็นมือเก่าหรือกลางเก่ากลางใหม่ก็สุดแล้วแต่เราจะไปรู้จักกับต้นไม้หลายๆต้นเกือบ50 ชนิดเลยครับเราไปทำความรู้จักกันต่อในตอนต่อไปของมือเย็นบอกพิกัด จากอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์บ้านไร่ปลายเดือนครับ
อันนี้เป็นหูช้างด่างเหลืองนะคะ เห็นเขากันฮิตทั้งบ้านทั้งเมืองนอนไม่หลับก็เลยไปหา <laughs> มา เดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ได้มาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ได้มาราคามิตรภาพนะคะ ก็2กว่านิดๆนะคะ
2,000
จ้ะ 2,000 <laughs> คู่นี้สัก10
ครับ
ค่ะ